บะเดี่ยวนี้นะครับทำงานอาชีพเดียวอาจจะบ่เพียงพอนะครับต้องมีอาชีพ สอง อาชีพ สาม อย่างไอ้ติ๊กเนี่ยก็เป็น content creator เนาะก็ทำคลิปทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้ผ่อกัน รายได้เนี่ยก็จะมาจากการโฆษณาและก็การจ้างโปรโมทสินค้าจากแบรนด์ต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่าปออยู่ปอกินครับแต่ปัจจุบันค่าครองชีพสูง รายจ่ายหนักไอ้ติ๊กก็เลยเริ่มทำอาชีพที่ สอง คือการค้าขายครับสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเก่าซึ่งตอนเริ่มทำแรกๆเนี่ยยากสุดเลยครับเพราะว่าเริ่มจากศูนย์เลยต้องใช้เงินทุนค่อนข้างหนัก ทั้งการซื้อวัตถุดิบซื้อกระปุกนะครับทำฉลากสินค้า แล้วก็แหมหลายอย่าง ก็ดึงเอาเงินเก็บที่มีมาทำทำไปทำมาก็มีลูกค้าหนักขึ้นครับเลยต้องสต็อกสินค้าหนักขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า ก็เลยต้องใช้เงินทุนเพิ่มเข้าไปแหมนะฮะกำไรเนี่ยมันก็มีอยู่เนาะแต่ว่ากว่าจะเบิกมาได้ต้องใช้เวลาหลายวัน เพราะว่าไอ้ติ๊กเนี่ยขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับเฮาเนี่ยก็ฟั่งใจ๊สตังค์ก็บ่ฮู้จะไปเอาที่ไหนมาหมุน ดีเนอร์ที่มีกู๊ดมันนี่แอปกู้เงินถูกกฎหมายที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะเป็นของบริษัทในเครือธนาคารออมสิน กู้ได้ทุกอาชีพ วิธีการยื่นกู้ก็ง่ายขนาดครับ แค่โหลดแอป Good Money แล้วกดลงทะเบียนครับ การยืนยันตัวตนก็ง่ายครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครขอสินเชื่อทำได้ง่ายๆด้วยตัวเก่าเลยครับ เงินเข้าแล้วครับทุกคน ของไอ้ติ๊กได้ สามหมื่นห้าพัน ครับ อนุมัติไวได้เงินแต๊ถ้าเอกสารครบถ้วนถูกต้อง ตันใจพอดีเลยนะครับทำให้กิจการของเราดำเนินต่อได้ด้วยบ่มีสะดุดครับ Good Money สนับสนุนทุกความเป็นไปได้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ของแต๊ต้องกู้ผ่านแอป Good Money เต้าอั้นบ่มีตัวแทนบ่ต้องจ่ายสตังค์ก่อนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ good money by g s b dot com ครับ ดาวน์โหลดแอป Good Money ได้ที่ App Store และ Play Store ครับ